สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาพบกับช่องหมอฟ้า Metanee Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ พลังงานอาจสลับกันได้ระหว่างคุณและเขานะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นแบบไทยแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เนาะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกนั่นแหละค่ะ ใครไม่รู้ลัคนาตัวเองฟ้าก็มีลิงก์ไว้ในใต้คลิปด้วยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยราศีสิงห์คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้เดวิลนะคะ ความรักที่หวานหยดย้อย แต่เป็นความรักที่ผิดหรือเปล่า เดวิลขึ้นมากับสามดาบเนี่ย อืม พยายามเอาชนะ เพราะไม่อยากเป็นตัวเลือก การพยายามพิชิตใจนะคะ ในการที่ มันมีความรู้สึกว่า ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่โดดเด่นมากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย มีชื่อเสียง มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะมากๆนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆเลย คุณและเขาน่าจะเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดูดีด้วยกันทั้งคู่นะ หลงเสน่ห์กันและกันนั่นแหละนะ นะคะ โปรไฟล์ดี ดูดี แล้วเข้ามามอบความรัก ความโรแมนติกให้ เข้ามาทำให้รัก เข้ามาตกหลุมรัก แต่เกิดปัญหาสามดาบเกิดขึ้น มันเป็นความลุ่มหลง ความคลั่ง ความพิศวาส นะคะ ความยึด ติดในรูปร่างหน้าตาหรืออะไรแบบนั้นน่ะ มันก็เลย ชอบอะ ต่อให้อะไรมีปัญหาหัวใจทุกข์ใจ เนี่ย พอเรายึดติดกับสิ่งนี้อะ พอเจอคนที่เขามี ความเป็นคนที่มี power อะ เป็นคนที่มี เสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดความทุกข์ใจในตรงนี้ด้วย นะคะ อืม เพราะฉะนั้นพลังงานของคนที่รักคนที่มีชื่อเสียงมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะก็เลยเป็นปัญหาหัวใจเป็นความทุกข์ใจนะคะ อาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่สิเนาะ นะคะพลังงานของธาตุไฟธาตุน้ำนะคะธาตุลม ธาตุดินก็มาก่อนเนาะนะคะ โดยเฉพาะคนวันเสาร์เนี่ยอืม ขอพลังงานความรู้สึกของคนในเวลานี้ที่มีต่อเขาหน่อยคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีสิงห์ เออ นิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ ไม่รู้จะเอายังไง ขออยู่นิ่งๆแล้วกัน มัน ก็อยากจบนะก็อยากจบเหมือนกัน ไม่ไม่เอาอะอะไรที่ลับๆล่อๆความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณต้องการเนี่ยก็ต้องการเป็นสิบ สิบเหรียญเอ้ยสิบถ้วยอะคือการได้ลงเอยกับคนที่คุณรักลงเอยกันรักกันแต่งงานกันครองคู่กัน อะไรแบบนี้เนาะนะคะ ถ้าจะเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยฟ้าว่าคุณ คุณก็อยู่ในช่วงสับสนนั่นแหละนะคุณอาจจะขออยู่นิ่งๆก่อนสับสนมากๆเลยจะจบดีไหมนะคะ จบดีไหมอะ มันมันมันไม่ชัดเจนอะมันมีโอกาสที่จะสมหวังได้ไหมอะมันจะเป็นคู่แท้ได้ไหมเนาะ มัน มันดูเหมือน <laughs> มองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทางนะคะ นะ อ่ะความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาห่วงนะเขาหึงหวงคุณเขาห่วงและไม่อยากปล่อยด้วย นะคะ เขาอยากเก็บคุณไว้แบบนี้อยากให้ไปต่อด้วยกันให้อดทนไปด้วยกัน นะ เขาก็คิดว่าคุณ เขาต่างหากที่ต้องกลัวคุณว่าสั้น อืม เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเนี่ย เขากลัวด้วยว่าคุณน่ะ จะไม่ต้องการเขาแล้วก็ จบกัน คือห่วงคุณ หึงคุณ อยากปกป้องคุณ รักคุณมากคุณมีผลกับเขามากจนเขากลัวว่าคุณและเขาเนี่ยจะไปกันไม่รอดด้วยซ้ำนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยแล้วเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง อืม กลัวว่าจะไปกันไม่รอด หน้าที่การงานของคุณดีด้วยหรือเปล่า คุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูดีมากสำหรับเขาเนี่ยนะ ตัวเขาก็เลยค่อนข้างบางทีตัวเขาอะค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเองด้วยนะ จริงๆลึกๆเขากลัวมาก ดูเหมือนกล้านะ ดูเหมือนเก่ง กล้าสามารถจริงๆ ปกปิดความรู้สึกไว้กลัว นะคะ คนวันจันทร์วันอังคารก็มานะนะคะ ขอความขอข้อความจากเขาถึงคุณหน่อย คุณมีผลกับเขาจนเขากลัว แล้วมันขึ้น Death Tower มาแบบเนี้ย คู่นี้เป็นอะไรกันเนี่ย ครอบครัวคุณอาจไม่ชอบเขา ครอบครัวคุณอาจไม่ชอบเขา คุณรักเขาไหม เขาฝันและหวังอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ และอยากทำให้มันได้ด้วย และอยากได้มาด้วย ใช่เขาคิดแบบนั้นนะคะ อยากจัดการให้ได้ อยากทำให้ได้ แต่ตอนนี้เขาเจ็บมากเลย ฉันโคตรเจ็บเลย แต่ฉันก็ไม่อยากที่จะสูญเสีย ไม่ต้องการสูญเสียคุณ นะคะ ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่ คุณยังจะจากไปไหม สำหรับคุณเขาพร้อมทุกอย่าง อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรมากกว่านะนะคะ คุณต้องการอะไร เขาค่อนข้างที่จะเสพติดคุณ เสพติด เสพติดหมกมุ่นอยู่กับร่างกายของคุณ <laughs> หลงแหละนะ จริงๆจริงนะ มีแรงปรารถนามากๆนะคะ นะ ความปรารถนาความคลั่งเกิดขึ้นนะคะ แรงปรารถนาสูงมากๆของทั้งคู่ นะ อาจจะทั้งคู่เลยแหละ มีแรงปรารถนาต่อกันมากๆนะคะ แต่หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเธอยังไม่หยุดเป็นความน่ารักของใครอะไรแบบนั้นน่ะ มันทุกข์ใจเพราะว่า มัน มัน มันยังไม่หยุดตรงนี้นะนะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนมันยังหาความจุด ที่มันมั่นคงยังไม่ได้อะ เออ คุณต้องการให้มันเป็นสิบถ้วยแบบเนี้ย นะคะ กลัวว่าเขาจะมีคนอื่นเลยนะนะคะ เขาก็กลัว เหมือนกัน นะคะ อ่ะ ไปดูกันนะว่าแล้วยังไงเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อืม รักกันแหละนะ จริงๆรักกันมากนะคะ จะทำอะไรคะ โอ้เดท ไม่ยอม ไม่ยอมจบแค่เพราะว่าคุณและเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะคะ นะ เครียด ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เครียดนะ ที่ต้องปล่อยคุณแบบนี้นะคะ อืม อ่ะ สิบถ้วยก็มา อ่ะ หนึ่ง มีโอกาสที่จะสมหวังกัน เพราะต่างคนเนี่ย มัน มัน มันเนี่ย พอปล่อยกันไปนะ กลับรู้สึกคิดถึงนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เวลาห่างกัน เวลาโอ้นะ ปล่อย ปล่อยนะคะ ปล่อยก็จริง แต่เอามาเครียด อืม นะคะ เพราะว่าเขาจะ take action ด้วยการทำให้คุณและเขากลับมารักกันแหละ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ นะคะ ทะเลาะกันแค่เนี้ยจะจบได้ไง จะไม่ยอม ไม่ยอมหรอกนะ นะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เข้าใจผิดกันหรือทำอะไรไปโดยไม่คิดนะ ไปฟังคนอื่นหรืออะไรก็ตามมันเป็น หรืออาจจะมีสถานการณ์อื่นบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องยุแยงนะคะ แค่เนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจบหรอก อืม นะคะ นะ มันยังมีโอกาสมากๆที่คุณและเขาจะได้สมหวังกัน ชัดเจนของคู่แบบนี้นะนะคะ เติมเต็ม คิดถึงแม้อยู่ห่างไกลกันอยากเจอหน้า อยากมาเจอหน้า อยู่คนเดียวถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้แต่อยู่แบบ อืม มันไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขายังขาดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ได้ ยังไม่ได้อยากจากกันจริงๆ มันยังมีความรักความพิศวาสกันมากอยู่ตรงนั้นนะ นะคะ ไม่ยอม หน้ามึน ทนคิดถึงไม่ไหว อยากเจอหน้า ต้องการ เนาะนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ แต่ก็ไม่ไหวแล้วนะ อีโก้ไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะ ไปดูกันเนาะนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรคุณอีกชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาเนี่ยฟ้ามีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมีการที่ จะ กลับมาเติมเต็มกันและกันเนาะนะคะ อ่ะมันจะเป็นความรักที่โรแมนติกนั่นแหละนะนะคะ อ่ะมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน มอบสิ่งดีๆให้แก่กันเนี่ย โอ้ love who you are รักแบบที่คุณเป็นรักคุณแบบ คุณเหนือเหลือเกินอ่ะ you are divine อ่ะนะคะนะรักมากแหละนะคะคุณจะมีผลมีอิทธิพลต่อคนรักเหลือเกินนะคะ อืม อ่ะไม่ต้องรีบร้อนเนาะให้เวลานะคะไม่ต้องรีบร้อนให้เวลากัน นะ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะมีความเชื่ออกเชื่อใจกันอยู่เนาะนะคะ อย่าตัดสินโดยพิจารณาจากความรู้สึกผิดหรือสิ่งที่คุณคิดว่าควรทำเพราะการซื่อสัตย์กับตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถเป็นจริงได้นะคะ อ่ะปล่อยทุกอย่างเป็นไปเนาะไม่ต้องไปควบคุมนะคะเดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น คุณและเขามาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีกันยกระดับจิตวิญญาณนะคะ This could be the one เขาเป็นคนที่ใช่แล้วแหละ แตกต่างกันแตกต่างแบบเห็นได้ชัด หน้าที่การงานครอบครัวอายุหรืออะไรไม่รู้แต่ว่า มาช่วยกันร่วมกันสร้างบารมีนะคะ Don't stop นะอืม ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะคะผู้คนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะปล่อยวางนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลให้ความช่วยเหลือ นะคะผ่านผู้คนหรือผ่าน อะไรก็ได้นะคะ ให้ความช่วยเหลืออยู่ อ่ะปฏิบัติทางจิตวิญญาณแสวงหาทางจิตวิญญาณกันไปเนาะนะคะแล้วจะมีความสุขเนาะ อืม สวมกอด ไม่ปล่อยกันหรอกนะคะยังไม่ได้ไปไหนอือฮึ เป็นคู่มาสร้างบุญสร้างบารมีจริงๆแล้วอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองนะคะ นะขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะคะ นะคุณจะต้องเข้มแข็งและหยัดยืนให้ได้อยู่ให้ได้นะคะ สู้ๆ คิดมากคิดเยอะจริง ร่วมกันสร้าง Royal Heart หัวใจที่ภักดี มันร่วมด้วยช่วยกัน แม้ว่าจะอยู่ห่างกันดูดินะคะ แม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แม้ว่าจะแตกต่างกัน แต่คุณและเขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ นะคะ มันจะมีความคิดเอง มันจะมีความคิดเองว่า เอ๊ะ นะ รู้สึกว่าอยากทำแบบนี้ รู้สึกแบบนี้ Royal Heart เพราะหัวใจมันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน หัวใจที่ภักดี หัวใจที่แบบ ยังมีเนี่ย มันอยากอยู่ตรงนี้น่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกว่า เอ เราอยากเป็นคนดีเพื่อกันและกันเนาะ เราอยากทำอะไรเพื่อกันและกัน อืม เพราะว่านี่มันเป็นคนที่ใช่แล้ว นะคะ ก็คือพอคิดเราคิดว่าเราอยากทำอะไรดีๆเพื่อกันและกันนะ กุศลเกิดขึ้นละ แค่คิดว่าอยากทำอะไรดีๆ กุศลเกิดขึ้นละ บารมีเกิดขึ้นละ นะคะ ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองนะ ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา จุดเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นที่ดี คุณกำลังจะก้าวไปสู่จุดอีกจุดหนึ่งของชีวิต ตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยนะ จิตวิญญาณ จิตเดิมแท้น่ะนะคะ อืม เข้าถึงธรรมชาติ ความทุกข์ ความโศกเศร้าจะบรรเทาลง สนุกสนานมีความสุขนะคะ กับชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณเข้าถึงธรรมะ เข้าถึงธรรมชาติ เอาตัวเองไปอยู่ใกล้ธรรมชาติ คุณจะเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรมะนะ นะคะ ทุกอย่างจะลดลง คุณจะปล่อย คุณจะวางทุกอย่างมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลย มาเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณจริง ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ยิ่งพัฒนามากเท่าไหร่คุณและเขาจะยิ่งมีความสุข แล้วนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย อืม มีข้อยกเว้นอยู่ มีข้อยกเว้น มีบางสิ่งบางอย่าง คืออยู่นิ่งๆ อยู่คนเดียวอ่ะ ถึงจะมองเห็นทุกอย่างชัดเจนนะคะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นความรักแบบเด็กๆ นะ มันจะไปกันยังไงเนาะ มันจะไปกันได้หรือไงเนี่ย นะ มันจะมีโอกาสที่จะได้สมหวังกันไหม นะคะ มันจะสร้างครอบครัวกันได้หรือเปล่า ได้สิ นะคะ ได้สิ นะคะ ยิ่งเป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะมองเห็น อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แหละยิ่งดีนะคะ ยิ่งพัฒนาตัวเอง นะนำพามาซึ่งความสุข นะคะ อย่าลืม อย่าลืมขอบคุณทุกสรรพสิ่ง นะคะ ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ยืดหยุ่นกับทุกสถานการณ์ ไม่ต้องไปเข้ม ไม่ต้องไป ฟอร์ม ไม่ต้องไป fix นะนะคะว่า มันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะนะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อืม แม้แต่เราก็อย่าไป fix ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้นะคะ ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไปได้ ตามกาลเวลา อือฮึ คุณคือเทพบุตรเทพธิดานางฟ้าเนาะ อย่าตกหลุมพรางทางบททดสอบค่ะ ให้รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครเนาะ ปล่อยวาง เสียสละ สมดุล จิตของความเป็นผู้ให้จริงๆ มาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีจริงๆ ไหวไหมคะ ไหวไหมเถอะ แต่เขาก็บอกว่าอย่าอย่าตกหลุมพรางทางบททดสอบนะ ไม่รู้จะไหวไหม แต่คุณระลึกได้แหละ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นใคร คุณคือเทพบุตรเทพธิดานางฟ้า คุณมีอาวุธอยู่ในมือ คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความฉลาด คุณเป็นคนที่มีอะไรที่คอยปกป้องบุญกุศล ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่เสมอ นะคะ คุณผ่านไปได้อยู่แล้ว บททดสอบแค่นี้เนาะนะคะ อืม ความสุข จะนำพามาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เสียสละปล่อยวางไปก่อนเนาะนะคะ ให้เป็นผู้ให้ก่อน เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้จริงๆ บริสุทธิ์ใจที่จะให้ด้วยนะ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วคุณจะได้รับกลับมาเองนะคะ อืม ความบริสุทธิ์ใจที่มอบให้แล้วได้รับกลับมา กลับมาแบบบางทีคุณไม่คาดฝันด้วย นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวย การก้าวไปสู่แสงสว่าง นี่เป็นคู่บุญคู่บารมีที่เป็นใช่จริงๆสำหรับคุณแล้วเนาะนะคะ แปลว่ามันดีนะ ไพ่ออกมาดีมากๆเลย มอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กัน นะ เป็นความรักที่โรแมนติกแสนหวาน เป็นคนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็นและรักแบบ ให้เทิดทูนคุณมากๆ you are divine God อะ <laughs> จริงๆนะคะ The Goddess นะคะ คุณคือเทพบุตรเทพธิดานางฟ้า คุณคือ ดี วาย แบบนั้นอะ โอ้ยนะนะคะ ไม่รู้ว่าจะรักยังไงแล้วเนาะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ก้าวข้ามผ่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไป สู่ความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเนี่ย เขาบอกว่า คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่นำพาความรักของคุณไปสู่ฝั่งฝันได้นะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ